안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวที่ชาวเนติเซนเกาหลีกำลังสนใจกันอยู่กับยุนจินจาก le sserafim แล้วก็ YEONJUN จาก T by T นะครับในตอนนี้เนี่ยชาวเนติเซนเกาหลีได้ออกมาพูดถึงแล้วก็ให้ความสนใจไปกับข่าวลือการเดทระหว่างยุนจินจาก le sserafim และ YEONJUN จาก Tomorrow by Together นั่นเองนะครับ ซึ่งข่าวลือนี้เองเนี่ยก็เกิดขึ้นมานะครับ เมื่อมีชาวเน็ตแล้วก็แฟนคลับบางส่วนนั้นเนี่ยได้ไปเจอ account ใน Spotify นะครับที่บอกว่าเป็นของยุนจินจาก le sserafim ซึ่งใช้ชื่อว่ายุนนี่นั่นเองนะครับ แฟนๆก็บอกว่าชื่อนี้เนี่ยเป็นชื่อเล่นของฮอ YUNJIN member จาก le sserafim ที่ใช้เรียกกันนะครับ แล้วก็ account นี้เนี่ยก็ใช้ชื่อนี้มาตั้งชื่อ account ด้วย ซึ่งใน account นี้เนี่ยก็มี playlist นะครับที่เต็มไปด้วยเพลงมากมายเลยที่แฟนๆเนี่ยไปเจอกันนะครับ มีทั้งเพลงต่างประเทศเพลงอินเตอร์หลากหลายเพลงหลากหลายแบบหลากหลายสไตล์กันเลยทีเดียว และแฟนๆเนี่ยก็นำมาประติดประต่อกันนะครับกับรูป artwork หรือว่างานกราฟิกนะครับงาน art ที่อยู่ในเพลงของยุนจินที่เพิ่งปล่อยมาล่าสุดนี้นั่นเองนะครับมีลายเส้นเนี่ยที่คล้ายกัน และแถมงาน artwork เนี่ยก็ยังมีชื่อศิลปินที่เป็นคนวาดเป็นคนจัดทำเนี่ยเป็นคนเดียวกันนั่นก็คือฮอยุนจินนั่นเองนะครับซึ่งนี่เองก็ทำให้ชาวเน็ตนั้นเนี่ยนำเรื่องราวมาประติดประต่อกันนะครับว่ารูปที่อยู่ใน playlist นั้น2คนตัวการ์ตูน2คนที่เป็นผู้ชาย1คนและผู้หญิง1คนนั้นเนี่ยคือใครหมายถึงอะไรยังไงกันแน่ซึ่งชาวเน็ตเนี่ยก็คาดเดากันไปนะคะว่าตัวละครการ์ตูนผู้ชายที่ใส่เสื้อฮู้ดสีเทาแล้วก็มีผมสีฟ้านั้นเนี่ยมีความคล้ายกันมากๆเลยกับ YEONJUN จาก T by T เพราะ YEONJUN เนี่ยก็เคยทำผมสีฟ้ามาก่อนนะครับและก็มีรูปที่ YEONJUN เนี่ยทำผมสีฟ้าทรงผมคล้ายๆกันกับตัวการ์ตูนเลยแล้วก็สวมฮู้ดสีเทาเหมือนกันด้วย นอกจากนั้นชาวเน็ตนะครับที่เป็นนักสืบเนี่ยก็ยังไปสืบเสาะหาเรื่องราวต่างๆเพิ่มเติมแล้วก็ไปเจอรูปของยุนจินที่สวมใส่ต่างหูนะครับบังเอิญมากๆเลยว่าตัวการ์ตูนผู้หญิงเนี่ยก็ใส่ต่างหูเหมือนกันกับยุนจินเลยด้วย และ YEONJUN เนี่ยก็ใส่ต่างหูที่เป็นวงกลมคล้ายๆกันอีกนะครับแฟนๆแล้วก็ชาวเน็ตบางส่วนเนี่ยก็นำเรื่องราวนี้มาประติดประต่อเข้าไปด้วยกัน ว่าตัวการ์ตูนของทั้งสองที่อยู่ในรูปการ์ตูนนั้นเนี่ยหมายถึงยุนจินแล้วก็หมายถึง YEONJUN หรือเปล่านะครับแถมชื่อของทั้งสองคนเนี่ยก็ยังมีความคล้ายกันสลับสับเปลี่ยนกันมีการเล่นคำกันนะครับ YEONJUN ยุนจินยินจุน YEONJUN ยินจุนยอนจิน YEONJUN ยุนจินนั่นเองบางคนเนี่ยถึงกับตามไปนะครับจากรายการวาไรตี้ที่ทั้ง le sserafim แล้วก็ T by T เนี่ยได้ถ่ายทำร่วมกันนะครับเป็นหนึ่งใน member หรือว่าเป็นหนึ่งในแขกรับเชิญนั่นเองว่าทั้งสองคนเนี่ยเคยเจอกันมาก่อนแน่นอนแถมยังเคยทำงานร่วมกันมาด้วยนะครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องราวที่ชาวเน็ตเนี่ยตามสืบตามเสาะกันมากๆในตอนนี้แล้วก็กำลังให้ความสนใจกันอยู่เลยระหว่างข่าวลือนะครับการเดทของยุนจินแล้วก็ยอนจุงเฮ้ยไม่ใช่ของยุนจินจาก le sserafim แล้วก็ YEONJUN จาก T by T นะครับแต่ว่าเรื่องราวนี้เองเนี่ยก็เป็นเพียงแค่ ความสงสัยของเนติเซนเกาหลีนะครับแล้วก็ออกมาตั้งข้อสงสัยกันพร้อมกับหาเรื่องราวต่างๆเนี่ยมาเชื่อมโยงกันเท่านั้น เป็นเพียงแค่ข่าวลือนะครับทุกคนยังไม่มีอะไรออกมาอัปเดต หรือว่าไม่มีใครออกมายืนยันใดๆทั้งนั้น ยังไม่มีใครออกมาอัปเดต แล้วก็ยังไม่มีใครเนี่ยออกมายืนยันใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของทั้ง YEONJUN จาก T by T แล้วก็ YUNJIN จาก le sserafim นะครับมาคอมเมนต์พูดคุยกันมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยสำหรับในคลิปนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ 안녕.